เป็นไหมคะ เมื่อเวลาที่ทะเลาะกันแล้วแบบ อีกฝ่ายอะค่ะ เลือกที่จะแบบเงียบไป เออ เงียบไปเลยแล้วแบบปล่อยให้เราแบบ เฮ้ย ฟุ้งซ่าน วุ่นวาย รอคอย แบบคิด ไปแบบต่างๆนานาปวดหัวอะไรแบบเนี้ย เอ่ออันเนี้ยค่ะ มันคือเป็นเทคนิคอีกแบบหนึ่งที่อีกฝ่ายอะค่ะ เหมือนกับว่า โอเค ถ้าเราทำแบบนี้เขาจะ ป่วนประสาทเราคืน คือจะไม่คุย ไม่พูด อยากทำทำเลย เพื่ออะไร เพื่อทำให้เราเข็ด เออ เพื่อทำให้เราเข็ดแล้วเราเนี่ย ก็จะต้องเป็นลูกไก่ในกำมือ อยู่ในแบบหลุมพรางของเขานะคะ วันนี้มันก็เลยแบบ อยากจะมาบอกทุกคนค่ะว่าถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ประสบปัญหา มีปัญหากับคนรักนะคะ แล้ว เกิดการแบบไม่คุยกันในระหว่างนั้นนะคะ ในระหว่างวัน ในระหว่างช่วงช่วงหนึ่ง สิ่งที่ออมอยากจะบอกก็คือ คุณอาจจะมีการพิมพ์ข้อความไปหาเขาแล้วล่ะ แล้วเขายังไม่อ่าน คุณก็แบบใจจดใจจ่อ ดูแบบ เฮ้ย อ่านหรือยัง เฮ้ย ทำไมยังไม่อ่านหรืออะไรก็ตาม แล้วคุณก็ตีโพยตีพายอยู่ในใจ คุณต้องลองเปลี่ยนใหม่ เมื่อมีการทะเลาะกัน หรือไม่เข้าใจกัน มันเป็นเรื่องปกติของคนรักกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ สิ่งที่คุณจะทำก็คือ โอเค คุณพิมพ์ข้อความไปหาเขาแล้วล่ะ แต่คุณต้องไม่นั่งจดจ่อกับข้อความว่าเขาจะตอบไหม เขาจะตอบมาแบบไหน เขาจะตอบตอนไหน แล้วคุณพร้อมที่จะพุ่งตอบเขาไปในทันทีไม่เอานะคะ เปลี่ยนใหม่ พลิกเกม พลิกเกม พลิกเกมใหม่ ให้เราเนี่ยเป็นคนที่ดูมีคุณค่าขึ้นนะคะ ดูมีแบบ มีพื้นที่ส่วนตัว มี respect นะคะ มีแบบว่าให้เขารู้สึกว่าเขา เกรงใจเราบ้างนะคะ ทุกครั้งที่คุยกัน โอเค คุณพิมพ์อะไรไปหาเขาแล้วเขายังไม่ตอบ ปล่อยเลย ไม่ต้องทำอะไร โซเชียลก็ไม่ต้องทำ เชื่อมนะ โซเชียลก็ไม่ต้องลง เฉยๆไปเลย ไปทำเรื่องของตัวเอง อาจจะฟุ้งซ่านก็ตาม แต่ทิ้งมือถือไปเลยนะ ไม่ต้องเข้าไปอ่านตรงนั้นนะคะ เอ่อ แบบปล่อยไปเลย ไปใช้ชีวิตปกติ ไปทำงาน ใครทำงานอยู่ มุ่งเน้นเรื่องของการทำงานของตัวเองก่อนนะคะ เรื่องของความรักให้เลือกเป็นเรื่องรองก่อนนะคะ หรือเรียนอยู่ไปมุ่งเรื่องเรียนนะคะ ทำรายงานกลุ่ม ไปยุ่งเรื่องรายงานกลุ่มก่อนนะคะ เอาเรื่องที่มันสำคัญก่อน อืม แต่ว่า ระหว่างนั้นนะคะ ไม่ต้องคิดว่า เฮ้ย ฉันไม่ตอบเขา ถ้าเขาตอบกลับมาล่ะ ฉันจะทำยังไง ปล่อยไปเลยนะคะ ให้คุณลองคิดเหมือนกันว่าในทางกลับกัน ระหว่างที่คุณพิมพ์หาเขาเขายังไม่สนใจคุณเลย เขายังแบบปล่อยกับข้อความของคุณเพื่อไปทำเรื่องสำคัญของเขาก่อนได้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราเนี่ยก็เลือกทำเรื่องที่สำคัญของเราก่อนนะคะ ลองปล่อยวางกับความรัก ให้ความรักเป็นเรื่องรองของการใช้ชีวิต เอาเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ เรื่องของตัวเองเป็นเรื่องหลักก่อนนะคะ ปาดน้ำตาลุกขึ้นไปอาบน้ำอาบท่า ถ้าสมมติอยู่ที่บ้านนะคะ แต่งหน้าแต่งตาออกไปข้างนอกไปช้อปปิ้ง ไม่ต้องไปนั่งนะร้านกาแฟ บางทีนั่งคนเดียวแล้วว้าวุ่น ไปห้างค่ะ ไปที่คนเยอะๆ เดินไปตรงโน้นตรงนี้ดูดูวิวดูของช้อปปิ้ง เออ บางครั้งเราก็ตั้ง budget ไว้ก็ได้นะว่า เออ ฉันจะแบบเครื่องสำอางฉันหมด ฉันจะไปช้อปปิ้ง เออ เครื่องสำอางไปดูสิ่งที่เราชอบนะคะ หรือว่าบางคนชอบแบบชอบการอ่าน ก็ไปดูมุมหนังสือนะคะ เดี๋ยวนี้พวก Think Space นะคะ บี ทู เอส เนี่ยเขาก็ทำแบบทำดีแล้วนะคะ ดูแล้วแบบเพลิดเพลินเลยนะคะ จะมีให้เลือกตั้งแต่แบบอุปกรณ์การเรียนการสอน การวาดนะคะ นิตยานิยาย เออ อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยที่เราจะรู้สึกว่าเราเข้าไปแล้วเราเพลิดเพลินอะโดยที่เราไม่ต้องกลับมานั่งโฟกัสไอ้เรื่องที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเครียดอะหรือเป็นช่วงเย็นเขายังไม่ตอบกลับมาเลย ไปวิ่ง เชื่อ เชื่อมนะ ไปวิ่งเลย ไปวิ่งไปออกกำลังกายเยอะๆ ให้เหงื่อมันออกเยอะๆ ไม่ต้องสนใจเลย ระหว่างนั้นลองตั้งเป้าว่าฉันจะวิ่งกี่กิโลนะ ฉันจะวิ่งกี่เมตร ฉันจะวิ่งกี่รอบนะ ทำแบบนั้นเลย หรือไปฟิตเนสนะคะ เสียบหูฟังฟังเพลงเลยนะคะ แล้วก็ออกกำลังกาย เดินบนลู่วิ่งปั่นจักรยานนะคะ หรือนัดเพื่อนนะคะ ไป hang out ไปใช้ชีวิตให้มีความสุข ถ่ายวิดีโอทำคลิป story up อะไรก็ได้ ถ้าเป็นแบบการไปเที่ยวนะคะ ทำให้ดูเหมือนกับว่า โอเค ฉันเนี่ยไม่ได้แบบหมกมุ่นกับเรื่องของเธอนะ ฉันก็มีความสุขกับเรื่องของตัวเองได้เหมือนกันนะคะ เราจะต้องอยู่กับตัวเองให้ได้ค่ะทุกคน อย่าเอาเขามาเป็นศูนย์กลางจักรวาลของเรา เราควรที่จะมีศูนย์กลางจักรวาลที่มันหลากหลาย อืม ที่มันมีความสุข หาศูนย์กลางจักรวาลที่มันมีความสุขในชีวิต อย่าเอาคนคนเดียวมาเป็นศูนย์กลางของจักรวาล เพื่อให้ตัวเราไม่มีความสุขนะคะทุกคน